นี่มีโจทย์นะว่า มะยงชิดเนี่ยผลละห้าบาท
ซื้อสามผล
ซื้อสามผล ข้อใดถูก
ไม่สิบ
ข้อกอ
อืม
เดี๋ยวสิบสองบาท
อืม
ข้อขอสิบสี่บาท ข้อคอสิบห้าบาท ข้องอถูกทุกข้อ เอาข้อไหน
ข้อคอสี่ไม่ใช่เหรอซื้อสามผล
ไหน ซื้อสามผล
ผลละห้าบาท
เป็นเท่าไหร่ไอชี้ดิชี้ดิ
สิบห้าบาท
ชี้
ไม่ใช่เหรอ
ข้อคอใช่ไหม
ผลละห้าบาทซื้อสามผล
อ่า เท่าไหร่
สิบห้าค่ะ
อ่า ไม่ใช่
ทำไมจ๊ะ
อ่า ฟังฟังโจทย์ใหม่นะ อ่าฟังดีๆดิ อย่าคิดลึก มะยงชิดผลละ ห้าบาท ซื้อสามผล ข้อใดถูก ข้อกอสิบสองบาท ข้อขอสิบสี่บาท ข้อคอสิบห้าบาท ข้องอถูกทุกข้อ อ่ะ
สิบห้าบาทดูก็เอามันถูกทุกข้อแล้วจ๊ะ
เอาถูกทุกข้อ
อืม
เอาถูกทุกข้อก็ไม่ใช่
ทำไมแบบทำไมจะไม่ถูกอ่ะ
ไม่ใช่อ่ะเจ๊พึ่งเจ๊พึ่งเลือกข้อไหน
อ้าว สงสัยจะสิบสี่
อ่าสงสัยสิบสี่เอาก็ไม่ใช่
ผลละห้าบาทซื้อสามผลข้อใดถูก
อ่าเจ๊พึ่งเอาข้อไหน
สามห้าสิบห้า
อ่าถามว่าสิบห้านะ
มันจะข้อไหนอะพี่
อ่า โอเค เจ๊พึ่งเอาข้อไหน
ก็ต้องสิบห้าบาทสิเพราะมันซื้อมาสามผล
โอเคอ่าสิบห้าบาท อ่านะ
อ่ะ
อ่า เฉลยนะ
จ้า
ฟังโจทย์ดีๆเนี่ยจะอ่านโจทย์ไม่เข้าใจไงนี่
มะยงชิด
ซื้อสามผล
มาฟังฟังกันดิมายงชิดผลละห้าบาท
เออ
ซื้อสามผลข้อใดถูก
เออ
ข้อใดถูก
ซื้อสาม
ข้อใดถูก ข้อใดถูก
ไม่ใช่ข้อใด
ข้อใดถูก สิบห้าบาทนี่มันแพงกว่าสิบสองหรือเปล่า
อ้าวแล้วพี่ขายลูกผลละสิบห้าซื้อสามผล
คำว่าถูกคำว่าถูกคำว่าถูก
อ้าว ไม่เขาคือ
อ๋อคำว่าถูกอ๋อสิบสอง
ตีโจทย์ไม่
อ่า
นั่งของเถียง
มันต้องข้อกอ ข้อกอสิบสองบาท ข้อขอสิบสี่ข้อ
อ๋อไม่มีหรอก
เออข้อไหนถูก
ข้อคอสิบห้าบาท
ทำ
เออ
ไปเลือกแพงทำไมล่ะ
วงจรปิดเสียเออแล้วทำอะไรแฝงมา
อ้าวทำไมไม่เลือกถูกอ่ะ
เออ
อ่า